สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังและผู้รับชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่แฟนเพจภาคินโฮมสอง กับผมแอดมินภาคินครับ วันนี้พาคุณลูกค้ามารับชมบ้านเดี่ยวชั้นครึ่งนะครับ ในโซนซอยกระเฉดล่าง แถวๆหนองผักหนามนะครับ ใกล้กับโรงงาน ซี อาร์ เอเชียครับผม ทำเลเด่นบริเวณนี้จะอยู่ใกล้กับตลาดนัดหนองผักหนามนะครับ มีเซเว่น แล้วก็ตลาดขนาดใหญ่นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ทำงานอยู่บริเวณนิคมพัฒนาบ้านฉาง หรือว่านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดครับ หลังนี้ทำเลดีนะครับ เดินทางสะดวก ห่างนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองครับ วันนี้จะมารีวิวบ้านใหม่มือหนึ่งนะครับ หลังนี้ยังไม่มีเจ้าของจับจองครับ คุณลูกค้าที่สนใจอยากจะได้บ้านขนาดกระทัดรัด มีพื้นที่รอบบ้านนะครับ สามารถเดินรอบบ้านได้เลย พื้นที่รวมหลังนี้อยู่ที่ ห้าสิบสาม ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ ข้างบ้านก็มีต้นขนุนให้อีกหนึ่งต้นครับผม เป็นบ้านสไตล์ โมเดิร์นนะครับ ยกสูง ตัวพื้นด้านล่างเนี่ยยกสูงจากพื้นประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ อันนี้มาดูพื้นที่โดยรอบของตัวบ้านก่อนนะครับ โดยรอบพื้นที่ตัวบ้านก็สามารถ ปลูกต้นไม้หรือว่าจะดีไซน์จัดสวนนะครับ มีพื้นที่เหลือๆอีกประมาณ สองเมตรห้าสิบ ครับ บริเวณด้านข้างฝั่งที่เรากำลังเดินอยู่นี้ครับ เดี๋ยวพาคุณลูกค้าไปรับชมพื้นที่ด้านในตัวบ้านกันต่อนะครับ อันนี้เป็นบันไดบริเวณเข้าไปสู่ห้องโถงครับ ก็ มีระเบียงด้านหน้า เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ใช้สอยสำหรับนั่งเล่นรับลมหรือว่า รับแขกด้านหน้าได้นะครับ เดี๋ยว พาไปชมบริเวณ ห้องโถงด้านในครับ เข้ามาก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องโถงนะครับ โซนแรกความกว้าง สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตร บริเวณฝ้าตกแต่งเป็นฝ้าหลุมนะครับ มีไฟดาวไลท์ แบบไฟ แอล อี ดี บริเวณด้านในครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ โซนของ ห้องครัวในบ้านนะครับ ตกแต่งด้วยเคาน์เตอร์ครัวแบบ ซิงค์หลุมคู่นะครับ แล้วก็ เป็นบานเลื่อนด้านล่างครับ ส่วนห้องซ้ายมือนี่เป็นห้อง master นะครับ ห้องใหญ่ของเรา ความกว้างนี่สามารถ นอนได้หลายคนเลยครับ อยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรคูณ สี่จุดห้า นะครับ โดยประมาณนะครับ ห้องนี้ก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็ เดินเข้ามารู้สึกว่าเสียงผมจะก้องเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความกว้างของห้องนี้ ตกแต่งไว้เป็น มุมสำหรับพักผ่อนโดยเฉพาะเลยนะครับ กลับมาที่บริเวณห้องครัวอีกนิดนึงนะครับ โซนนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกสองห้อง ประตูเป็นประตูไม้จริงนะครับ สุขภัณฑ์ของใหม่ แล้วก็มาถึงบริเวณอ่างล้างหน้าติดกับห้องอาบน้ำที่อยู่อีกหนึ่งห้องนะครับ ติดกับห้องครัว หลังนี้ราคาอยู่ที่ล้านกลางๆครับผมผ่อนอยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน เท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่แล้วก็เป็นบ้านมือหนึ่งครับหลังนี้ทำเลเหมาะสมเงียบๆนะครับบรรยากาศสำหรับพักผ่อนในช่วงวันหยุด เหมาะสมมากเลยครับ บริเวณด้านหลังก็มีพื้นที่ติดกับบ้านของชาวบ้านนะครับบรรยากาศดูเรียบๆไม่วุ่นวายมากครับ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามารับชมบ้านหลังนี้นะครับก็ติดต่อผมแอดมินภาคินได้ที่เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนี้แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทักเข้ามาสอบถามเรื่องบ้านปรึกษาเรื่องบ้านหรือว่าเรื่องการสร้างบ้านได้ทุกวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมจากทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปครับจะมารีวิวบ้านหลังไหนให้รับชมกันก็กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจภาคินโฮมสองไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ